ปาฏิหาริย์พระสมเด็จยุคอัศวินเผ่าครองเมืองจากหนังสือตรียัมปวาย ปาฏิหาริย์พระสมเด็จรักษาโรคปีรากาป่วงใหญ่ พศสองพันสี่ร้อยสิบหก หลังสมเด็จโตมรณภาพหนึ่งปี เกิดอหิวาตกโรคระบาดในไทย ผู้คนล้มตายกันมาก สมเด็จโตได้เข้าฝันชาวบ้านบางช้าง ให้นำพระสมเด็จแช่น้ำทำน้ำมนต์กินรักษาโรค เมื่อคนกินแล้วหาย ข่าวแพร่สะพัดเข้าพระกันพระพุทธเจ้าหลวง จึงทรงนำพระสมเด็จที่ทรงเก็บไว้ แจกข้าราชการเป็นการใหญ่ ทำให้โรคระบาดสงบลงอย่างรวดเร็ว ยาขนมามากมาย เรือเอกจวงภักดีชุมพลเล่าว่า เมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สงครามโลกครั้งที่สอง เขารับราชการที่เพชรบูรณ์ ได้ห้อยพระสมเด็จคล้องคอไปด้วย นอกจากนั้นยังพกเครื่องรางอื่นๆไว้เต็มเอว วันหนึ่งมีไข้หนาวสั่น นอนคลุมโปงคิดไปว่า ที่เขาลือกันว่าพระสมเด็จป้องกันไข้ป่าได้ ถ้าจะไม่จริงเสียแล้ว พอหลับไปก็ฝันว่ามีพระแก่รูปหนึ่งร่างกายสูงใหญ่ มาเขย่าปลุกให้ตื่นแล้วกล่าวว่า ก็เมื่อเจ้าเชื่อว่าเราจะป้องกันไข้ให้เจ้าได้แล้ว ทำไมเจ้าจึงขนเอาอะไรมาช่วยป้องกันอีกมากมายเล่า เมื่อตื่นขึ้นมาจึงก้มลงกราบหัวนอนกล่าวว่า ถ้าพระแก่ในฝันเป็นเจ้าพระคุณสมเด็จโตจริง ขอให้เขาหายไข้โดยจะไม่กินยาเลย แล้วจึงถอดเครื่องรางอื่นออกทั้งหมด รุ่งขึ้น อาการก็ดีขึ้น วันที่สองก็หายเป็นปลิดทิ้ง ประสบการณ์นิรันตรายเขานิมนต์มา มีพี่น้องสองคน คนโตเป็นอันธพาลอยู่ต่างจังหวัด คนน้องทำงานอยู่กรุงเทพ ทั้งสองมีลุงเป็นเศรษฐี ไม่มีลูก จึงตั้งใจจะมอบสมบัติให้หลานทั้งสอง แต่ลุงรักน้องชายมากกว่าเพราะความประพฤติดี เป็นที่อิจฉาของพี่ชาย ต่อมาเมื่อลุงเสียชีวิต น้องชายเดินทางไปงานศพลุงที่ต่างจังหวัด ก่อนเดินทางได้มาขอยืมพระสมเด็จบางขุนพรหมของครูเอื้อ สุนทรสนาน ติดคอไปด้วย เพราะไม่ไว้ใจพี่ชาย เมื่อไปถึงเวลาค่ำ พี่ชายให้ลูกน้องดักรอฆ่าน้องชายที่ท่าน้ำหน้าวัด แต่ลูกน้องก็หลีกทางให้ขึ้นเรือแต่โดยดี เมื่อเสร็จงานศพรุ่งขึ้น น้องชายก็รีบกลับกรุงเทพ พี่ชายจึงวางแผนฆ่าในคราวทำบุญร้อยวัน เมื่อถึงกำหนด น้องชายก็มาที่บ้านได้อีก พี่ชายจึงตามหาลูกน้องว่าทำไมไม่ลงมือ ลูกน้องบอกว่าไม่เห็นใครเลย มีแต่พระแก่ๆจากกรุงเทพ บอกว่าเจ้าภาพนิมนต์มางานบุญร้อยวันที่นี่ พี่ชายตกใจมากคิดได้ว่าน้องชายคงมีของดีติดตัวมา จากนั้นมาน้องผู้นั้นได้พระสมเด็จมาบูชาติดตัวตลอดเพราะได้ช่วยชีวิตเขาไว้ รถยนต์มหาการ นายแม่นชลานุเคราะห์ได้เล่าว่า มีพระสมเด็จห้อยที่คออยู่ ขณะเดินทางไปรับแหวนอัศวินจากพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบห้า ในความดีความชอบครั้งกบฏแมนฮัตตัน เขาเป็นผู้สื่อข่าวที่เสี่ยงอันตรายเข้าไปทำข่าว ระหว่างที่เดินจากปากคลองตลาดจะไปขึ้นรถเมล์ขาว ที่เชิงสะพานเจริญรัตน์ ขณะอยู่บนสะพาน ซึ่งเป็นทางโค้งพระสมเด็จที่คอก็เลื่อนหลุดเหมือนสร้อยขาด จึงชะงักอยู่กับที่เอามือทั้งสองกุมหน้าอกด้วยความตกใจ ทันใดนั้นเองก็มีรถเก๋งพุ่งแหกโค้งมาชนราวสะพาน ห่างจากตัวเขาเพียงก้าวเดียว เขายืนตะลึงอยู่กับที่เมื่อได้สติมองคนในรถ ล้มหน้าฟุบกับพวงมาลัย เลือดเต็มตัวหลังรถ เต็มไปด้วยอาเจียน แสดงว่าคนขับดื่มเหล้าฉลองปีใหม่มาเมื่อคืน นอนบ้านสายโจร พลตำรวจตรีเนื่องอาขุบุตรได้เล่าเรื่องของนายตำรวจผู้หนึ่ง ขอสงวนนามไว้ให้ฟังว่า ได้รับคำสั่งไปสืบข่าวโจรในต่างจังหวัด และได้อาราธนาพระสมเด็จไปด้วย โจรชุมนี้มีสายอยู่มาก เมื่อเดินทางไปถึง ก็ขอพักที่บ้านราษฎรคนหนึ่ง โดยที่ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นสายให้โจร เมื่อเจ้าของบ้านรายงานให้หัวหน้าโจรทราบ ก็รีบเดินทางมาหมายจะฆ่าตำรวจ พอเปิดมุ้งดูปรากฏว่าเป็นพระแก่ๆ นอนจำวัดอยู่ในมุ้ง เปิดดูอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ก็เห็นเป็นพระทุกครั้ง ขุนโจรจึงไม่ฆ่าเมื่อถูกจับได้ ได้เล่าเรื่องปาฏิหาริย์อันนี้ให้ฟัง มีดโกนหรือพระใครจะแน่กว่ากัน นายสำเภาสิริสัมพันธ์ เล่าว่า เมื่อเขาอายุได้สิบสี่ขวบ คืนหนึ่งประมาณตีสอง ระหว่างที่นอนกับพ่ออยู่ในบ้าน มีพระแก่ๆห่มจีวรมานั่งด้านซ้ายมือ เคี้ยวหมากยิ้มอยู่ ปกติเขาเป็นคนกลัวผี แต่วันนี้แปลกไม่กลัวเหมือนเคย จะปลุกพ่อก็ไม่กล้า สักครู่ใหญ่ก็หายไป ขณะนั้นไม่ทราบว่าท่านเป็นใคร รุ่งเช้าเล่าให้พ่อฟังท่านบอกว่า อาจจะเป็นปู่ย่าตายายกระมัง จนเมื่อท่านได้เห็นรูปของเจ้าพระคุณสมเด็จ สอนหนังสือรัชกาลที่ห้า ก็จำได้ว่าเป็นคนเดียวกันที่เห็นคืนนั้น จึงเคารพนับถือสมเด็จโตเรื่อยมา ตั้งแต่ได้พระสมเด็จมาก็แขวนอยู่องค์เดียวไม่เปลี่ยนแปลงจนเกิดเหตุการณ์วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้มีการจับกุมนักการเมืองครั้งใหญ่ สองร้อยเจ็ดสิบหก คน รวมทั้งตัวเขาด้วยในข้อหากบฏพวกอัศวินของกรมตำรวจ สมัยพลตำรวจเอกเผ่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ กวาดล้างคอมมิวนิสต์ เพราะงบประมาณจากอเมริกาเข้ามาจำนวนมาก ข้าพเจ้าเลยถูกจับไปด้วย ทั้งๆที่ไม่รู้จักนักการเมืองเลย เพียงมีเพื่อนเป็นนักปฏิวัติเท่านั้น อัศวินของกรมตำรวจชื่อพันตำรวจโทอันนบ พุกประยูร ซึ่งความจริงก็เป็นเพื่อนเทพศิรินของข้าพเจ้าพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทประชาภูลวิวัฒน์มาเบิกตัว ข้าพเจ้าหลังจากจับมาสองเดือน ไม่ได้ความคืบหน้าอะไรเลย ข้าพเจ้าไม่ยอมไปเพราะเป็นเวลากลางคืนและไม่สบายอยู่ด้วย อีกอย่างได้ข่าวว่ามีการนำตัวไปสอบสวน และซ้อมให้รับสารภาพหรือฆ่าทิ้งไปก็หลายคน แต่ก็ไม่กลัวเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนกันมาคงไม่ทำอะไร จึงแต่งตัวและไม่ลืมพระสมเด็จติดตัวไปด้วยเมื่อขึ้นรถของพันตำรวจโทอันนบพุกประยูร เขาก็พูดขึ้นว่า ต่อไปนี้ข้ากับเองหมดความเป็นเพื่อนกันแล้ว มีอะไรก็ให้การไป อย่าคิดว่าจะได้รับการช่วยเหลือ ถ้าบอกความจริงและยอมเซ็นชื่อแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย แต่ถ้าไม่ยอมก็มีเรื่องกันละวันนี้ ข้าพเจ้านิ่งพูดไม่ออก ไม่รู้ว่าจะมาไม้นี้ ตอบได้เพียงว่าผมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ เขาพูดว่าปากแข็ง ดีแล้วไม่ยอมให้การ จนถึงท่าวาสุกรี มีเรือชื่อพิชิตธุรการ เป็นเรือตรวจฝั่งของตำรวจจอดอยู่ เขาสั่งว่า เอามันไปลงเรือ แล้วก็แล่นเรือออกปากแม่น้ำเจ้าพระยา ในเรือมีตำรวจอัศวินหลายคน คือพันตำรวจเอกพันศักดิ์วิเศษภักดี พันตำรวจโทอันนบพุกประยูร พันตำรวจโทพุทธบุรณสมภพ พันตำรวจโทวิชิตรัตนภานุ ร้อยตำรวจโทประชาภูลวิวัฒน์ และพวกตำรวจสันติบาลเล็กอำประมาณสามคน คอยรับใช้อยู่นอกห้องเคบิน อัศวินอันนบเริ่มสอบสวนให้ข้าพเจ้าเซ็นชื่อในคำให้การที่พิมพ์มาแล้ว และจะให้ประกันตัวกันเป็นพยาน ข้าพเจ้ารู้ดีว่าถ้าเซ็นไปจะมีคนเดือดร้อนอีกมาก เช่น นตมนัสจารุภา กับพวกทหารเรือ นอตพร่างเพชร ปุญญรัตพันธ์ กับพวกทหารอากาศ พันโทสาลี่ ร้อยเอกพิมพ์ กับพวกทหารบก ซึ่งถูกจับรวมกัน ตั้งข้อหาว่าเป็นกังกับขบวนการนักศึกษาธรรมศาสตร์อีก สามสิบ คน พร้อมด้วยท่านผู้หญิงภูนสุขกับลูกๆ และพวกอีสานสัมพันธ์ กับนักศึกษาธรรมศาสตร์อีก ห้าสิบ คน ข้อหาแบ่งแยกดินแดน นอกจากนี้ยังมีนักหนังสือพิมพ์เช่น อารีริวีระ นายสละลิขิตกุล นายอุทรพลกุล นายกุหลาบสายประดิษฐ์ คุณเจริญสืบแสง ในข้อหาว่าเป็นหัวหน้าแบ่งแยกดินแดนจังหวัดปักใต้ พร้อมพวกอีก สามสิบ คน เมื่อข้าพเจ้าไม่เซ็นคำให้การ พันตำรวจโทอันนบก็ตบหน้าข้าพเจ้าอย่างแรงแล้วพูดว่า มึงปากแข็งดีนัก ดีแล้วอย่าอยู่เลย จะจัดการเสีย แล้วทุกคนก็ออกจากห้องเคบิน สักครู่เขาก็เข้ามาด้วยอาการเมา มีคนโยนมีดโกนเป็นสนิมอันหนึ่งลงมา เขาพูดว่า สสพรก็ตายด้วยมีดโกนอันนี้ ถูกใส่กระสอบถ่วงน้ำไว้ในทะเลแถวนี้ มึงอยากตายตามสสพรใช่ไหม ใครๆเขาว่ามึงมีพระดีใช่ไหม แล้วเขาก็เอามีดโกนเขี่ยสร้อยพระสมเด็จที่คอแล้วพูดต่อว่า จะได้รู้กันว่าพระจะแน่หรือมีดโกนจะแน่กว่า ถ้ามึงไม่ยอมเซ็นก็จะได้รู้กันละ ทันใดนั้น ร้อยตำรวจประแสอุณจิตต้นกลเรือ พร้อมด้วยลูกเรือหกคนเข้ามาอ้อนวอนว่า ท่านรองผมขอเถอะครับ คนคนนี้มีบุญคุณกับพวกผม ถ้าจะทำอะไรไปทำลำอื่นเถอะครับ ในเวลานั้นเองเกิดพายุพัดกระหน่ำเรือ พวกอัศวินทั้งหลายวิ่งเข้ามาในเรือ เมาเรืออ้วกแตกสลบไปทุกคน ผมจึงรอดมาได้ พระมงคลราชมุนี เจ้าคุณสนวัดสุทัศน์เล่าให้ฟังว่า มีข้าราชการบำนาญคนหนึ่ง เคยไปมาหาสู่ท่านเสมอ เคยได้สมเด็จไว้องค์หนึ่ง บริเวณหน้าวัดสุทัศน์ โดยปลิวมากับลมพายุแล้วปะทะที่หน้าอกตกลงในกระเป๋าเสื้อพอดี รักษาไว้หลายปี และอำนวยลาภผลมากอยู่ ต่อมาก็หายไปจากตู้พระที่ใส่กุญแจแน่นหนา จากนั้นเจ็ดวันก็เกิดเพลิงไหม้บริเวณเสาชิงช้า เผาบ้านวอดวาย เจ้าคุณสนท่านเล่าต่อว่า พระกริ่งของท่านก็เช่นเดียวกัน บางองค์ก็หายจากบาทที่ครอบไว้ แล้วกลับมาอยู่ที่เดิม แต่บางองค์ก็อ่อนคุณวิเศษทั้งๆที่สร้างพร้อมกัน